อนุทินชาญวีรกูลได้ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย หลังจากได้รับโปรดเกล้าเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ป้ายแดงกัน ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน เรื่องราวชีวิต ธุรกิจ และเส้นทางการเมือง ท่านมีดีอะไร ถึงได้มายืนอยู่จุดสูงสุดได้ขนาดนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ อนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยเก้า เป็นลูกคนโตของนายชวรัตน์ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทไซโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน ในด้านการศึกษา ท่านจบระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญ จบปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ จากมหาวิทยาลัยแดร็กเซล สหรัฐอเมริกา จบปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยบอสตัน หลังจากสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ คุณอนุทินได้กลับมาสานต่อธุรกิจของครอบครัว โดยเริ่มต้นจากตำแหน่งผู้บริหาร และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของไซโนไทย เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรักชั่น จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ของตระกูล บทบาทของท่านในช่วงเวลานั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อน บริษัทให้เติบโตและเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมก่อสร้างของประเทศไทย ไซโนไทยมีชื่อเสียงในฐานะบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ซึ่งรวมถึงโครงการรถไฟฟ้าสายต่างๆ เช่น รถไฟฟ้าสายสีส้ม รถไฟฟ้าสายสีเหลือง รถไฟฟ้าสายสีชมพู และรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน โครงการทางด่วนและมอเตอร์เวย์ เช่น ทางยกระดับและทางด่วน โครงการอาคารขนาดใหญ่ของรัฐ เช่น อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ และอาคารศาลฎีกา โครงการพลังงานและอุตสาหกรรม เช่น โรงไฟฟ้าและโรงงานปิโตรเคมี นอกจากนี้ไซโนไทยยังขยายธุรกิจไปยังงานด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนคอนกรีตสำเร็จรูปสำหรับงานก่อสร้าง ด้านครอบครัว ชีวิตส่วนตัว สมรสครั้งแรกกับสนองนุชวัฒนาวรังกูล เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ มีลูกด้วยกันสองคน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาได้หย่ากับสนองนุชและสมรสใหม่กับศศิธรจันทรสมบูรณ์ รองกรรมการผู้จัดการแรนโชชานวี รีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับ ปากช่อง ต่อมาเมื่อปี หกสิบสอง อนุทินได้หย่ากับศศิธรและอีกสามปีต่อมาเขาเปิดตัวกับธนานนท์ซึ่งเป็นคู่รักปัจจุบัน ประสบการณ์การทำงานในวงการธุรกิจก่อสร้างทำให้คุณอนุทินมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนของภาครัฐ ความรู้และ connection จากธุรกิจนี้ได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญในเส้นทางการเมืองของท่าน และเมื่อก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งทางการเมืองที่เกี่ยวข้อง เช่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ยิ่งทำให้ท่านสามารถนำประสบการณ์จากภาคธุรกิจมาใช้ในการผลักดันนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าคุณอนุทินจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งบริหารในไซโนไทยโดยตรงแล้ว แต่ความสัมพันธ์และบทบาทในอดีตก็ยังคงเป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวาง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพลักษณ์ที่ทำให้ท่านโดดเด่นในฐานะนักธุรกิจที่ผันตัวเป็นนักการเมืองที่เข้าใจเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานอย่างถ่องแท้
จุดเริ่มต้นทางการเมือง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คุณอนุทินเข้าสู่วงการการเมืองครั้งแรกในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายประจวบชัยสาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ในยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทย คุณอนุทินดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีบทบาทสำคัญในวงการบริหาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคไทยรักไทย คุณอนุทินในฐานะกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี เมื่อพ้นโทษทางการเมืองคุณอนุทินกลับมาอีกครั้ง โดยเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทย และได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรค คุณอนุทินนำพาพรรคภูมิใจไทยเข้าสู่การเลือกตั้ง และเป็นส่วนสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลหลายครั้ง โดยเฉพาะหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผลงานที่โดดเด่นและเป็นที่พูดถึงมากที่สุด ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คือการเป็นหัวเรือใหญ่ในการรับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า และการผลักดันนโยบายกัญชาทางการแพทย์ ในฐานะผู้นำสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุขในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า คุณอนุทินต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ โดยมีทั้งเสียงชื่นชม และเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก นโยบายและมาตรการท่านได้มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจเชิงนโยบายเพื่อควบคุมการระบาด เช่นการบริหารจัดการเตียงผู้ป่วย การจัดหาและกระจายวัคซีน รวมถึงการสื่อสารกับประชาชนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากบทบาทในฐานะรัฐมนตรีแล้ว คุณอนุทินยังมีบทบาทอีกสำคัญคือกัปตันหนู ที่ใช้เครื่องบินส่วนตัวในการขนส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ และบินรับส่งอวัยวะให้ผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายทั่วประเทศ ถือเป็นภาพลักษณ์ที่สร้างความประทับใจให้กับคนจำนวนไม่น้อย ส่วนนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์เป็นอีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่นของพรรคภูมิใจไทย และคุณอนุทิน ซึ่งสร้างทั้งแรงสนับสนุน และข้อกังวลอย่างกว้างขวาง นโยบายนี้มุ่งหวังให้กัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชน โดยเน้นการใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพ มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อปลดล็อกกัญชาและกัญชงออกจากบัญชียาเสพติด ซึ่งส่งผลให้ประชาชนสามารถปลูกเพื่อใช้ในครัวเรือน และเพื่อทางการแพทย์ได้ นโยบายนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการปลดล็อกที่เร่งรีบเกินไป และขาดมาตรการควบคุมที่รัดกุม ส่งผลให้เกิดการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการอย่างแพร่หลาย ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความกังวลให้กับสังคมในวงกว้าง นอกจาก สอง ประเด็นหลักข้างต้นแล้ว คุณอนุทินยังมีบทบาทในการพัฒนาสาธารณสุขด้านอื่น ๆ เช่น การยกระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต และการสนับสนุนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผ่านการผลักดันพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามการทำงานของท่านก็ได้รับเสียงวิราชในหลายเรื่อง เช่น ปัญหาสุขภาพจิตของบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องเผชิญกับภาระงานที่หนักเกินไปในช่วงโควิด สิบเก้า และการขาดการดูแลอย่างเหมาะสม นโยบายกัญชาที่มีเสียงคัดค้านจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะจากกลุ่มแพทย์และนักวิชาการที่กังวลถึงผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน
หลังจากเลือกตั้งเมื่อปี หกหก ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลชุดที่ผ่านมา คุณอนุทินได้เน้นการขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญหลายประการ โดยเฉพาะการจัดการปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยตรง นโยบายปราบปรามยาเสพติดและผู้มีอิทธิพล นโยบายนี้ถูกยกให้เป็นวาระเร่งด่วน โดยท่านได้ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่า จะใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทย ในการกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้อย่างจริงจัง ซึ่งรวมถึงการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกระดับ การแก้ไขปัญหาน้ำ ท่านได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำ ทั้งการป้องกันอุทกภัยและภัยแล้ง โดยเน้นการสร้างความร่วมมือกับท้องถิ่น เพื่อวางแผนและดำเนินการให้มีประสิทธิภาพ การพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมอาชีพ และการดูแลสวัสดิการชุมชน การยกระดับการบริการประชาชน เน้นการปรับปรุงการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้น โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงาน แต่เมื่อท่านดำรงตำแหน่งได้ สอง ปี เกิดความขัดแย้งขึ้นกับพรรคเพื่อไทยแกนนำรัฐบาล เพราะเพื่อไทยต้องการกระทรวงมหาดไทยมาบริหารเอง คุณอนุทินจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และไปเป็นฝ่ายค้านแทน แต่เรื่องราวพลิกผันเมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา เนื่องจากมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากปมคลิปหลุดบทสนทนาระหว่างแพทองธารกับฮุนเซน เกี่ยวกับประเด็นขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้คุณอนุทินเดินหน้าเจรจากับพรรคประชาชน เพื่อขอเสียงสนับสนุนตนเป็นนายกรัฐมนตรี ทางด้านพรรคประชาชนยื่นเงื่อนไขมา ห้า ข้อถ้าต้องการให้พรรคประชาชนสนับสนุน คือ
หนึ่ง นายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือน นับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป สอง ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นต้องมีการทำประชามติ ก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองห้าหก นั้น คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป และ สาม ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่จำเป็นต้องมีการทำประชามติก่อนที่รัฐสภาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ พรรคประชาชน และพรรคภูมิใจไทยจะเร่งผลักดันร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อกำหนดให้มีกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ ในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็ว สี่ เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน สี่ เดือนจริง พรรคภูมิใจไทยต้องไม่ดำเนินการโดยวิธีการใดๆ เพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ห้า พรรคประชาชนยืนยันเป็นฝ่ายค้านต่อไป โดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี หลังจากการเจรจาพรรคภูมิใจไทยยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชน และคุณอนุทินชนะการโหวตคุณชัยเกษมนิติสิริด้วยคะแนนเสียง สามร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง ทำให้คุณอนุทินชาญวีรกูล ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย โดยนายกอนุทินประกาศสี่นโยบายเร่งด่วนแก้สี่ด้านภายในสี่เดือน มุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ความมั่นคง และภัยสังคม พร้อมยืนยันทำงานเต็มกำลังเพื่อประชาชน ด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลตั้งเป้าลดค่าครองชีพ ค่าพลังงาน และแก้หนี้สินประชาชน เสริมรายได้ผู้ประกอบการและชุมชนท้องถิ่นให้มั่นคง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างเป็นรูปธรรม ด้านความมั่นคง จะเร่งแก้ไขปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาด้วยสันติวิธี พร้อมเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และเดินหน้าพัฒนาระบบเตือนภัยภัยธรรมชาติ เพื่อคุ้มครองชีวิตประชาชน ด้านภัยสังคม รัฐบาลประกาศปราบปรามค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์ สแกมเมอร์ และการพนันออนไลน์อย่างจริงจัง โดยสร้างความร่วมมือกับนานาชาติ เพื่อปกป้องสังคมไทยให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น หลังจากนี้เราต้องติดตามกันต่อว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายกอนุทิน ซึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย จะบริหารงานและทำตามเงื่อนไขของพรรคประชาชน ตามที่ได้กำหนดไว้ได้หรือไม่ ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ